สื่อโฆษณาครบวงจรและกิจกรรมการตลาดทั่วประเทศ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีเรมีชีวิตเกินร้อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า และปุ๋ยตรากระต่ายผู้ให้การสนับสนุนหลัก ทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ การแสดงค่ำคืนนี้ของลูกหลานโปรดประทานพรวิเศษให้ได้เห็น ท่านเจ้าภาพจงสุขียลังเค็ญ ผู้ชมเป็นเสมือนแก้วมีพระคุณ แม่ทั้งเจ็ดพร้อมครูผู้ประสิทธิ์ เทพนิมิตน้อมบูชาไว้เหนือสิ่ง สิบนิ้วยกประนมด้วยภาคี ไม่ลบเลือนขอพรแม่ประทานเธอ
พุทเท พุทธะ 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 นะมะ นะมะ มหาเตชะวันโต พุทโธ พุทธะ นะมะ นะมะ มหานิยม ภันเต เอย เอย สิบนิ้ววันทา ครูบาองค์แม่บายศรี ลูกกราบขอพรบายดี ขอจงเกิดจงมีนาเมตตา พร้อมใจมาก่อนแม่ย่าโปรดช่วยชี้ กาสินีชื่อนี้ให้ดีนะ ย่านี่ช่วยลูกหลานแต่นานมา ให้วาจาดังน้ำผึ้งตราตรึงใจ โพสุขให้ความอุดมสมบูรณ์สุข ไม่มีทุกข์มาปะปนทุกคนเนอมา อยู่ที่ไหนให้สุขใจทั้งหญิงชาย สำคัญหมายทั้งหญิงชายให้มั่ง
ตัวมันติ๊กต็อก ของติ๊กต็อกเหมือนกัน
ฮะ เฟซ
ฮะ
ธรณีแผ่นดินนี้มาดีนัก
ติ๊กต็อก
นั่นแหละ
ให้คนรักชื่น
ตัวนี้ถ่ายวิดีโอ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอไว้
ชม
นี่เด้ นี่เด้
แม่ธรณีให้ดินนี้
สด
ที่ปลอดภัย ไกลหรือไกล ขอให้ได้